มากันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปัน วิธีทำดอกบัว นี่นะคะ เป็นดอกบัวแบบใหม่เนาะ ที่เพิ่ง ทำขึ้นมาเมื่อวานนี้เองนะคะ ชื่อว่าดอกบัวมณีโชคนะคะ นี่สวยงามมากเลย นะคะ อันนี้เราทำนี้เราใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปทำดอกไม้ตกแต่งไม้เสียบธนบัตรก็ได้นะคะ เรามาเริ่มวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีนี่นะคะ ลูกส้มแหนบกรรไกรแล้วก็ริบบิ้นนะคะ อันนี้ริบบิ้น ความยาวอยู่ที่ 45-46 เซนนะคะ ใช้ 8 เส้น เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้ลมหน่อยเนาะ เอามานั่งทำนอกบ้าน ปูเสื่อนั่งทำกันเลยค่ะ สอดไปเลยนะคะ ให้เหลือไว้ประมาณนี้เนาะ ทำเสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ ทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ดูมือนะคะ จับเส้นนี้ พลิกไว้ด้านหลังนะคะ แล้วก็เอามาวางไว้ ตรงหน้าเส้นถัดมานะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราพลิกริบบิ้นไปด้านหลังก่อนนะคะ แล้วก็สอดเลย นี่นะคะ พลิกกลับมาค่ะ สอดเก็บ ให้ ทุกเส้นเลยนะคะ สอดครบเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เรา พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ แล้วก็มาดึงกลีบ ดึงให้ กระชับเลยนะคะ นี่นะคะ ทีนี้มาทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ จับเส้นนี้นะ พลิกเข้าไปข้างในนะคะ พลิกเข้าไปข้างใน แล้วก็ ม้วนแล้วพลิกสองรอบอ่ะ 1 2อย่างนี้นะคะ ให้มันเป็นลักษณะแบบนี้เนาะจำไว้นะคะ คือพลิกสองรอบนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ม้วนเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็พลิก ทำอย่างนี้ดีกว่า บอกอย่างนี้ดีกว่า <laughs> แล้วก็สอด ม้วนเข้าไปด้านใน ดูมือนะคะ นี่นะคะ ริบบิ้นเส้นที่จับนะคะ ม้วนลงมา ม้วนเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็ม้วนลงมา ทำเหมือนเดิมทุกเส้นเลยนะคะ ม้วนเข้าไปด้านใน แล้วพลิกลงมา กลีบแบบนี้หลายคนทำเป็นแล้วนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ และทีนี้พลิกกลับมาค่ะ พลิกกลับมาสอดเก็บอีกรอบนึงนะคะ อย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะตอนนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้าน เดิมนะคะ นี่นะคะทีนี้ก็ ทำเหมือนเดิมค่ะ จับเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ ม้วนเข้าไปด้านใน อันนี้คือม้วนเข้าไปลึกๆเลย ข้ามช่องนี้คือไม่ต้องสอดมาสอดช่องนี้นะคะ ทำเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้นี้เลย ม้วนกลีบเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะแค่ว่าสอดข้ามช่อง เฉยๆ นี่นะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้คือเราดึงแน่นเนาะ <laughs> มันก็เลยงุ้มนะคะ มันจะงุ้มเหมือนตัวนี้ <laughs> ก็สวยไปอีกแบบเนาะ ตัวนี้มันจะเป็นกลมเลยนะคะ นี่นะคะ นี่มาทำขั้นตอนต่อไป จับเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนนะคะ เส้นนี้ก็ได้ เส้นไหนก็ได้ที่เพื่อนๆถนัดนะคะ พลิกขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ม้วนลงมา แล้วก็สอด ให้มันทะลุเลยนะคะ แล้วก็ดึง ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ พลิกขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ม้วนกลับลงมา แล้วก็สอด เหมือนเดิมค่ะ พลิกขึ้นแล้วก็ม้วนลง พลิกขึ้น ม้วนลง พลิกขึ้นม้วนลง พลิกขึ้นม้วนลง เส้นสุดท้ายนะคะ พลิกขึ้นนะคะ แล้วก็ม้วนลงมา นี่ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เนาะ ทีนี้เราสอดเก็บก่อนนะคะ สอดเก็บ อันนี้ต้องใช้แหนบด้วยนะ สอด อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ดึง เส้นไหนตัวไหนกลีบไหนที่มันเด้งขึ้นเราก็ จัดให้มัน เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยว ถ้าทำ เสร็จแล้วกลีบเด้งมันจะไม่สวยเนาะ มันจะโด่งขึ้น เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทำตัวนี้ กลีบสุดท้ายนะคะ เราต้องให้มันอยู่ข้างบนตัวนี้ นะคะ ให้เราพลิกอย่างนี้นะ แล้วก็พลิกลงมาอย่างนี้ สอด แล้วก็สอดก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาจัด ต้องให้อยู่ บนกลีบ เล็กนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้ ทำเหมือนกันเลยนะคะ พลิก อย่างนี้นะคะ แล้วก็ปลายก็ พลิกลงมา สอด ทำเหมือนเดิมค่ะ สังเกตมือไปด้วยนะคะว่าเรา ว่าจับยังไงม้วนยังไงเนาะ นี่นะคะ จะสอดยากนิดนึงนะคะ เส้นสุดท้ายแล้ว เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้มาสอดเก็บเลยค่ะ พลิกกลับมาด้านหลังนะคะ ใช้แหนบแล้วแต่เพื่อนๆถนัดเนาะ อย่างนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็ตัดส่วนที่เหลือออกเลย นี่นะคะ นี่ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เราใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ จะใส่เหรียญตรงนี้เนาะ สวยงามมากเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆเข้ามาให้ ชมกันเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ